ครับ เช้าเช้าก็ ช่วงนี้อากาศร้อนนะอากาศร้อน แต่ก็ไม่ลืมไม่ลืมที่จะออกกำลังกายนะดูแลสุขภาพนะครับ ยิ่งช่วงนี้มี โควิดนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองนะ ต้องมีวินัยนะครับเช้า ตื่นมานะฮะก็เดินสัก ครึ่งชั่วโมง ครับ อากาศร้อนแค่เดินก็เหงื่อ เหงื่อซึมเหงื่อออกแล้วนะครับ ถ้าวิ่งได้ยิ่งดีนะครับ ครับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ช่องลุงช้างนะครับมาดูสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ สมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ที่ ดอก เยอะแยะเนี่ยคือ ดอกแคนา ดอกแคนานะครับดอกแคนา เอฟ ซี ที่มีเบาหวานนะครับท่านลองดูฮะนี่ นี่คือต้นแคนา ไม่ใช่ต้นมะพร้าวต้นแคนา มันจะเป็นดอกดอกที่ ดอกที่ร่วงบานบานแล้วก็ร่วง เราสามารถที่ผมถ่ายคลิปกันก่อนว่าเอาไป จิ้มน้ำพริกสดก็ได้หรือว่า ตากแห้งเพื่อกินน้ำเป็นน้ำชานะครับช่วยให้นอนหลับนะครับ แต่ผมได้เก็บมา เก็บมา เพื่อจะทำน้ำพริกแล้วก็เก็บมาเก็บไปจิ้ม เก็บดอกดอกที่บานเนี่ยมันจะขมมากนะครับ จิ้มน้ำพริกสดๆนะฮะ ก็เลย เก็บดอกแบบนี้แบบนี้ก็ขมแบบนี้ก็ขมดอกที่กำลัง ทำท่าจะบาน แต่ปรากฏว่า ได้ลองเก็บแบบนี้ด้วยฮะแบบแบบที่ยัง ที่เรียกอะไรยังเป็นปุ่มอยู่นะเป็นปุ่มอยู่ เป็นปุ่มอยู่ยัง ยังยังไม่บานเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยท่านแบบนี้ เล็กๆแบบนี้ก็ได้นะ ของเราโชคดีมีต้นแคนาเยอะนะครับก็เลย เนี่ยเนี่ยมันออกตามโคนเลยนะไม่ต้องขึ้นสูงเลยเด็ดเด็ดได้เลยนะ ท่านลอง ท่านที่เป็นเบาหวานนะฝาก เอฟ ซี นะครับวันนี้จะตั้งชื่อ สมุนไพรใกล้ตัว ท่านที่มีเบาหวานลองกินนะ ท่านลองกินสัก เช้าละเช้าละเนี่ยเป็นหลอดหลอดเนี่ยฮะ ปกติมันจะขมถ้าเป็นดอกดอก บานเนี่ยขมมากขม ถ้าถ้าคน ไม่ทนเนี่ยกินไม่ได้เลยฮะ แต่ดอกอย่างนี้ฮะปรากฏว่าข้างในเนี่ย ข้างในมันจะเป็นน้ำเนี่ยผมกินให้ดูฮะ นี่มันอยู่กับธรรมชาตินะ เด็ดมาแล้วทานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเช็ดกันนี่หน่อยเผื่อ มีโควิดมาติดไว้ <laughs> นี่นะนี่นะผมเด็ดนะ ผมจะกินให้ดู พอกัดไปเปาะแรกนะมัน น้ำมันมันจะออก มันมีน้ำหวานอ่ะ น่าจะเป็นน้ำหวานที่พอมันบานน้ำผึ้งที่ผึ้งเขามาดูดนี่นะ มันมันมันก็ไม่หวานเหมือนเท่ากับน้ำตาลนะแต่ยังมีความหวานอยู่น้อยนึงแล้วก็ผสมความขมนิดๆ ผมว่าเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะ สมุนไพรอย่างดีเลยนะ ใครมีต้นแคนา คนปลูกไว้แล้ว ท่านลองกินสัก อาจจะ เช้าก็ได้ เช้าก่อนกินข้าวหรือ กิน กับอาหารกับแกงกับอะไรก็ได้ วันละดอกฮะแล้วก็ไปวัดน้ำตาลดู ไปวัดถ้ามีเครื่องวัดก็วัดวัดเองได้ฮะว่าน้ำตาลมันยังไงนะ ของผมมีเบาหวาน ไปวัดน้ำตาลนะมันมันน้อยลงฮะเหลือประมาณ ปกติถ้าคนเป็นเบาหวานแล้ว เขาบอกว่า ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบลงมานะครับก็รับได้ของผม ร้อยสิบเอ็ดวันนั้นไปวัดได้ร้อยสิบเอ็ดก็ แต่ไม่ใช่ว่ากินแคนาเสร็จแล้วกินสมุนไพรตัวนี้เสร็จแล้วไปกิน กล้วยบวชชีก็ไม่ได้นะต้องคุมต้องคุมนะต้องคุมแล้วก็ต้อง รักษาวินัยในการกินนะครับ บางทีเราไปตรวจที่หมอหมอก็จะว่าแรงๆบอก อ่าถ้าคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้า คุมน้ำตาลไม่ได้แล้วมันจะไปไปลามไปเป็นไต เป็นไตเป็นความดันคุม คือมันจุดเริ่มต้นเลยถ้าเป็นไตเป็นอะไรลำบากเลยไตมันต้องฟอกไตนะครับ ค่าใช้จ่ายมันเยอะนะถ้าเป็นไตนี่ จนได้เลยนะมีนามีไร่ต้องขายนะครับถ้าไม่ใช่ ระบบราชการนี่ออกจนได้เลย ฟอกหนึ่งก็หลายฟอกครั้งหนึ่งก็หลายตังค์นะ ก็เป็นอะไรที่ทรมานทรมานนะครับ นะครับนี่คือสมุนไพรสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ นี่ก็เป็นกระปุกเนี่ยท่านเป็นกระปุกเนี่ยนะเด็ดจิ้มน้ำพริกได้นะฮะไม่ไม่ขมไม่ขมมากขมนิดเดียวแต่มันจะผสมน้ำหวาน กล้อมแกล้มกล้อมแกล้มนะครับ ต้นนี้ต้นนี้เรารักษาไว้ว่ามันมันอยู่ระยะต่ำ มันมีมันมีปุ่มที่จะขึ้นมาอีกหลาย นี่อีกหลายอันเลยเราก็รักษาไว้ ไม่ให้มัน ด้านนู้นก็มี นะครับ มันเด็ดได้ใกล้มือนะนั่นบานเลย เราไม่ต้องขึ้นสูงนะครับ ประโยชน์ของแคนานะครับวันนี้เราบอก เอฟ ซี นะครับสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ รับรองนะ อย่างอื่นไม่รู้ฮะแต่ว่า เรื่องความขมรับรอง ถ้าคนไม่ชอบขมเนี่ย ทานไม่ได้นะครับ แต่ก็เป็น โบราณที่ว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาขมเป็นยา น่าจะจริงท่าน นะครับ หวานเป็นลมขมเป็นยา ถ้าภาษาใต้เขาเรียก ตามใจปากยากบานนะคือ ถ้ากินตามใจปากมันก็จะลำบาก ยากหวาน หวานเป็นลมขมเป็นยาก็สำนวนไทยนะครับ กับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รักษา เรียกว่ารักษา ระดับนะครับ ของ YouTube ต้องมีคลิปป้อนวันละหนึ่งคลิปเป็นอย่างน้อยนะครับก็ยังฝาก เอฟ ซี หรือท่านที่เปิดมาเจอนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กด อะไรก็ได้กดวุ่นวะวุ่นวายนะครับ ไปที่ช่อง YouTube นะพิมพ์ ลุงช้างเฉยๆนะครับลุงช้างเฉยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ของเรายังน้อยอยู่นะครับยัง ขอความเมตตาจาก ผู้ติดตาม ทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ